มาดูเรื่องนี้หน่อยหลานทาสยาเอามีดปังตอฟันคอยายตายเสร็จแล้วหนี หนีแล้วเขาบอกเอาหนีเขาก็ไปสืบว่าไปทางไหนบอกไปรถไฟตำรวจเขาก็เลยไปรอกันตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองสุรินทร์เดี๋ยวรถไฟเทียบชานชาลาปั๊บจับปุ๊บเลยนะอ้าวมาแล้วรถไฟขบวนที่หนึ่งสี่ศูนย์อุบลราชธานีกรุงเทพอภิวัฒน์เทียบชานชาลาปั๊บตำรวจก็เข้าไปคุมตัวเลยนายณัฐชัยหรือเกอร์อายุยี่สิบเอ็ดปี รอเกอร์ของจริง
เก้อของจริง เออ
แต่จับได้นะไม่ได้เกอร์จริงๆค้นในตัวเจอเงินสด เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบ บาท สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทหนึ่งเส้นก็นำตัวไปสอบสวนขยายผลที่โรงพัก เหตุสลดใจที่เกิดขึ้นช่วงค่ำสิบห้ากุมภาพันธ์คือเมื่อวาน เกอร์เอามีดปังตอฟันคอยายแท้ๆคือยายทองมาอายุเจ็ดสิบห้าปีจนตายที่บ้านพักที่ศรีสะเกษแล้วก็เอาทรัพย์สินของยายขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปขึ้นรถไฟจะหนีตำรวจสภ.กันทรารมท้องที่เกิดเหตุก็ประสานทางตำรวจรถไฟช่วยตรวจสอบเจอชื่อละอ่ะเขาก็บอกอ่ะกำลังจะไปไหนและรถไฟอยู่ตรงจุดไหนกำลังจะเข้าตรงจุดไหนเขาก็ประสานกันแล้วก็ไปเตรียมจับตัว เกอร์บอกถูกยายใช้งานและยายเนี่ยดุด่าผมเป็นประจำ
อะไรนะ
ตอนเกิดเหตุผมก็โดนด่าก็เลยเกิดบันดาลโทสะ
เอาพูดดังๆหน่อยสิเป็นยังไง
เดินไปหยิบมีดปังตอตอนแรกกะว่าจะขู่แต่ยายด่าไม่เลิก แล้วยายท้าทายด้วยก็เลยเอามีดฟันยายเลย
อืม
แล้วก็ชิงทรัพย์สินหวังจะหลบหนีเข้ากรุงเทพแต่ไม่รอดนะครับ
เพราะอะไรถึงได้ทำยายวันนี้ ยายมาบ่นเหรอหรือยังไง ฮะ
แล้วบ่นว่าทาอะไรผมอย่างนั้น
อะไรนะ เอาพูดดังๆหน่อยสิเป็นยังไง
เขาบ่นว่าทาอะไรผมอย่างนั้น
บ่นด่าเราอะนะ เป็นปกติแต่เราก็อดไม่ไหว
ผมไม่บ่นแล้วก็ท้าอะไรผมพูดอย่างนั้น
อ่าถามว่ายังไง
ไปดูบรรยากาศที่บ้านยายที่ศรีสะเกษ
ค่ะ
โอ้เศร้าเลยญาติญาติมาล้างคราบเลือดของยาย ไปเจอ ลูกสาวยายซึ่งก็คือแม่ของคนก่อเหตุอายุสี่สิบเจ็ดปี
อ๋อ
บอก ลูกชายติดยาหนักเลยแล้วชอบอาละวาดทำลายข้าวของเคยเอาตัวไปบำบัดแล้วสุดท้ายก็กลับมาติดเหมือนเดิม นี่ยังคุยกับยายอยู่เลยว่าเดี๋ยวหลังเลือกตั้งเสร็จจะพาลูกไปบำบัด แต่ก็ไม่ทันมาเกิดเหตุสลดใจขึ้นซะก่อน ก่อนเกิดเหตุ
บ่พอสามสิบนาที
ตัวเธอขี่ รถจากบ้านสวน
ค่ะ บ่พอสามสิบนาทีบาด
มาส่งยาย แล้วก็เอาสำรับข้าวมาจะให้ลูกชายกินเตรียมข้าวมาให้ด้วย
เฮา สั่งสอนอยู่แต่ว่ายายบ่ให้สั่งสอน
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงกลับไป ลูกสาวอีกคนวิ่งไปบอกแม่แม่
เครียด
ยายถูกพี่ชายฆ่าฟันคอ พอเข้าไปดูอ้าวแม่ตายแล้ว
อืม
ยืนยันว่าแม่เนี่ยรักหลานชายคนนี้มากไม่เคยดุไม่เคยด่าหลานยายเลย
มัน
ข่อยมาส่งแค่บ่พอสามสิบนาที
อืม
ค่ะ
บ่พอสามสิบนาทีบาดนี้ลูกข่อยอีน้อยๆนั้นมา แม่ยายตายแล้วเกิดฟันคอยายตายแล้ว
คนคนก่อเหตุคือคุณปวดเป็นหยังบ่
ฮะ
เป็นปวดเป็นหยังหรือเปล่า
มันกระเด็นยาบ้านนะเหลืองเหลืองมันนะ
อ๋อ
เขาเด่นของเฮาสั่งสอนอยู่แต่ว่ายายบ่ให้สั่งสอนย้านแม่เขาเครียดเรื่องเรื่องมัน
อืม อืม ด้วยความรักหลาน
อืม
ทะนุถนอมหลาน
แม่นถูกต้องเฮาเว้าบ่ได้ก็จั่งซี้เดะ
อืม
ก็เว้าอยู่เด้ยาย
อืม
เจ้าระวังมันเด้อ
เนี่ยคนในบ้านก็พูดอย่างนี้นะเราก็ต้องถามเพื่อนบ้านเพื่อยืนยันอีกเสียงว่าเอ๊ะหรือว่าเพื่อนบ้านเห็นเป็นอื่นปรากฏเพื่อนบ้าน
ค่ะ อืม
ตอนนี้
ประสานเสียงกันเลยบอก
ยายยายยังอยู่ในบ้านก็เลยเดินออกไปดูว่า
ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยชอบอาละวาดทะเลาะกับยายเป็นประจำเวลาไปขอเงินยายแล้วเขาไม่ให้แต่ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะถึงขั้น
เราเคยคิดไหมว่า อ่าเขาจะมาก่อ อะไรขนาด
ฆ่ายายจนตาย
อืมใช่เต็มเลย
อยากให้ตำรวจ จับกุมและขังคุกนานๆเลยแล้วก็อีกเรื่องอยากจะฝากไปอยากจะปราบปรามยาเสพติดให้มันสิ้นซากสักทีจะได้ไม่ต้องมาเกิดเหตุสลดใจกับบ้านไหนอีกนะครับ
ไม่เคยคิดเลย ก็ ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ